จะมาเสนอโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ ทำแค่ 5 เดือนเนี่ย 5 เดือน รับ 1 ล้านบาทนะครับ 3 เดือน รับ 100,000 บาทนะครับ นี่นะครับ โปรเจกต์นี้คือตัวคุณเนี่ย ตัวคุณ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็แนะนำคน 6 คนนะครับ นี่นะครับ 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นะครับ อันนี้คือเดือนแรกนะครับ เดือนแรก เดือนที่ 1 นะครับ คุณจะได้ตำแหน่ง Manager นะครับ Manager นะครับ รับรายได้ 4,992 บาทนะครับ อันนี้คือแถวที่ 1 นะ L1 เท่ากับ 6 คนนะครับ ต่อมานะครับ แถวที่ 2 นะครับ นี่คือแถวที่ 2 ครับ 3 3 4 5 6 แถวที่ 2 นะครับ L2 คือ เท่ากับ 36 นะครับ 36 อันนี้คือ 6 6 6 6 6 นะครับ ตรงนี้คุณจะ เดือนที่ 2 นะครับ เดือนที่ 2 คุณจะเป็นตำแหน่ง Elite นะครับ ตำแหน่ง Elite นะครับ Elite รับรายได้ที่ 24,400 นะครับ 24,400 อันนี้นะ เดือนที่ 2 ผ่านไปนะครับ ต่อไปเดือนที่ 3 นะครับ เดือนที่ 2 รายได้เริ่มมากนะครับ มาดูเดือนที่ 3 นะครับ เดือนที่ 3 นี่นะครับ ทุกคนรับผิดชอบ คนของตัวเองคนละ 6 คนแค่นั้นเองครับ มันจะเป็นกฎทวีคูณนะครับ ในชั้นนี้จะมี 216 คนนะครับ L3 จะมี 216 คนนะครับ อันนี้คือ 36 36 นะครับ นี่นะครับ 36 นี่นะครับ อันนี้คือ L2 L3 นะครับ เดือนที่ 3 นะครับ ตรงนี้คุณจะเป็นตำแหน่ง Silver นะครับ Silver Silver เนี่ย รับรายได้ที่ 79,832 บาทนะครับ จบแล้วนะครับ ในชั้นที่ 3 เนี่ยรับรายได้ 79,832 นะครับ ต่อไปในแถวที่ 4 นะ ในเดือนที่ 4 นะครับ นี่ครับ เดือนที่ 4 เดือนที่ 4 ทุกคนรับผิดชอบคนของตัวเองแค่คนละ 6 คนนะ มันจะเกิดกฎทวีคูณนะครับ ต่อไปในแถวที่ 4 คือ L4 เนี่ย มันจะมีอยู่ 1,296 คนนะครับ 1,296 คน อันนี้คือ 216 นะครับ แต่ละคนรับผิดชอบแค่คนละ 6 คนแค่นั้นเองนะครับ มันจะเกิดเป็นกฎทวีคูณนะครับ นี่ 216 216 นะครับ ในเดือนที่ 4 เนี่ย เดือนที่ 4 เนี่ย คุณจะเป็นตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง Diamond นะครับ Diamond รับรายได้ที่ 214,400 บาทนะครับ นี่นะครับ เดือนที่ 4 จบแล้วนะครับ ต่อไปเดือนที่ 5 นะครับ เดือนที่เราจบภารกิจนะครับ ตรงนี้ มันเป็นกฎทวีคูณนะ อันนี้คือ 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือ L5 นะครับ แถวที่ 5 จะมี 7,776 คนนะครับ ในนี้ก็จะมี 1296 นะครับ 1,296 คนนะครับ ซึ่งทุกคนดูแลแค่คนละ 6 คนแค่นั้นเอง ดูแลแค่คนละ 6 คน รับผิดชอบคนของตัวเองแค่ 6 คนแค่นั้นเองครับ มันจะเกิดเป็นองค์กรใหญ่แบบนี้นะครับ ในเดือนที่ 5 เนี่ย คุณจะได้รับตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง Presidential Diamond นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเลยนะครับ รับรายได้ที่ 1,086,400 บาทนะครับ อันนี้ เลขศูนย์เกินไปกันแล้ว นี่นะครับ 1,086,400 บาทนะครับ ภายใต้เงื่อนไขนะครับ ปัจฉิมลิขิตนะครับ ทุกคน ทำแค่ 3 ข้อนะครับ 3 ข้อ คือ 1 ลงทุนนะครับ ลงทุน เขียนผิดนะครับ ลงทุน เดือนแรกนะครับ เดือนแรก 5,350 บาทนะครับ 5,350 บาทนะ เดือนที่ 2 นะครับ กินใช้สินค้า 100 PV นะครับ100 คะแนนนะครับ เดือนที่ 3 นะครับ เข้าสู่ระบบ ฟาร์มสำเร็จนะครับ ฟาร์มสำเร็จ เหมือนกันทุกคนเลยนะครับ เหมือนกันทุกคน นี่นะครับ เงื่อนไข ครับ เดี๋ยวมาจะขยายความนะครับไอ้ปลทำ3ข้อเนี่ยข้อ 1 คือเราลงทุนไป 5,350 บาทเนี่ย ตรงนี้เราได้สินค้ามามูลค่า 5,350 บาทเลยนะครับ เราไม่ได้เสียอะไรเลย คือเราใช้เงินเนี่ยซื้อสินค้ามาใช้กับตัวเรา แค่ 5,350 บาทนะครับ เราลงทุนแค่นี้เอง นะครับ อันนี้คือขยายความให้เข้าใจนะ ให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ นี่นะครับคือต่อไปข้อ 2 นะครับ การกินใช้สินค้า 100 PV หมายถึงทุกท่านเนี่ย เราไปซื้อสินค้าในเดือนที่ 2 เนี่ย 100 PV ใช้เงินเนี่ย ประมาณ 3,500 บาทนะท่านก็จะได้สินค้าไป โดยที่มูลค่าตามที่ท่านจ่ายเงินเลย ท่านได้สินค้าไป และแถมได้ธุรกิจด้วยนะครับ และมาเดือนที่ 3 เนี่ยเข้าสู่ระบบความสำเร็จเหมือนกันทุกคนคือมันจะมีระบบการเรียนรู้การเรียนการสอนเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยทำเป็นนะแล้วก็ส่งต่อ มันจะส่งต่อมันจะเกิดการขยายทีมตามรูปนี้เลยนะครับ นี่คือโปรเจกต์5 เดือนล้านนะ